การรายงานผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านนาดินดำ กลุ่มคุณภาพการศึกษาดินดำน้ำสวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน นำโดย นางโสภาพร เสนีโสต ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวยาดาสังขพินโย รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดินดำ โรงเรียนบ้านนาดินดำ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน
วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาดินดำ จัดการศึกษาภาคบังคับ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ด้านที่ หนึ่ง การบริหารการจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาดินดำ ได้นำนโยบายที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการ ได้แก่ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายของนางชฎาพรบรรเลงรม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีแห่งการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ นำสู่การทำแผนปฏิบัติการและแผนการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนบ้านนาดินดำ โดยการมีส่วนร่วมของคณะครู
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ผู้ปกครองและชุมชนได้ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วัตถุประสงค์และเป้าหมาย จัดให้มีโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ลงสู่แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน โดยยึดระเบียบและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงาน หนึ่งจุดสอง แนวทาง รูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา สะท้อนแนวคิดที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษา จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการดำเนินการแบบเชิงระบบ โดยสรุปขั้นตอนและกระบวนการการดำเนินการบริหารจัดการ โดยใช้โมเดลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Love Dindam Model เพื่อจัดทำคู่มือการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ หนึ่งจุดสาม ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน เช่น ข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนประจำชั้นเรียน สรุปผลการคัดกรองนักเรียน สรุปข้อมูลการเยี่ยมบ้าน ประเมิน เอส ดี คิว ข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่านักเรียนทุกคนได้รับการดูแล เช่น ข้อมูลปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ข้อมูลนักเรียนทุน อี ดี เอฟ และทุนการศึกษาอื่นๆ และมีการนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในปีการศึกษาต่อไป ด้านที่ สอง การดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหนึ่ง การดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครบทั้ง ห้า ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างมีระบบ หนึ่ง รู้จักนักเรียนรายบุคคลทุกคน จากการสังเกตพฤติกรรม การสัมภาษณ์ การเยี่ยมบ้าน การตรวจสุขภาพ การทดสอบสมรรถภาพนักเรียน และการวิเคราะห์ผู้เรียนทุกคน จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีที่ผ่านมา สอง การคัดกรองนักเรียน จากข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การประเมิน เอส ดี คิว อี คิว การคัดกรองนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ สาม นำผลการคัดกรองมาดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล สี่ มีการจัดกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาสำหรับนักเรียนกลุ่มห่วงใย กลุ่มมีใจผูกพัน โรงเรียนได้จัดทำโครงการเพื่อแก้ปัญหา เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำปลอดภัย บรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน กิจกรรมหนีซ่อนสู้ เป็นต้น ห้า หากพบว่านักเรียนมีปัญหา จะมีการส่งต่อภายในให้ครูแนะแนว ครูอนามัย ครูวิชาการแก้ไข และหากมีปัญหารุนแรง จะมีการส่งต่อภายนอก ได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเจริญสุข โรงพยาบาลจิตเวชราชนครินทร์เลย เป็นต้น สองจุดสอง การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม การคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรมนั้น โรงเรียนติดตามนักเรียนที่เป็นกลุ่มห่วงใย เช่น นักเรียนที่บิดามารดาหย่าร้าง นักเรียนมีพฤติกรรมติดเกม โรงเรียนเข้าไปพูดคุยกับผู้ปกครองที่บ้าน พูดคุยกับผู้ปกครอง และโรงเรียนได้ใช้หลักสามป มาใช้เป็นแนวปฏิบัติได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝังและปราบปราม ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง สองจุดสาม การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ดำเนินการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน สี่ ด้าน คือ การจัดการกับอารมณ์และความเครียด การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจและแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมแนะแนว และในรายวิชาการอ่านอาชีพเพิ่มเติม ได้จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนทำขนมแปรรูปผลไม้ ส่งจำหน่ายที่ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลการประกวดเขียนแผนธุรกิจ ระดับเหรียญเงิน โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับเหรียญทองชนะเลิศโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา สองจุดสี่ การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาดินดำไม่มีข้อมูลนักเรียนที่หลุดออกจากระบบ แต่ทางโรงเรียนได้เตรียมมาตรการในการแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีแนวโน้มจะหลุดออกจากระบบโดย หนึ่ง ให้คุณครูประจำชั้นประสานผู้ปกครองมาร่วมกันหารือเพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนร่วมกัน สอง ถ้ากรณีที่ติดตามนักเรียนให้มาเข้าเรียนแล้ว แต่นักเรียนยังไม่มาเข้าเรียน ทางโรงเรียนจะทำการส่งต่อไปที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลนาดินดำ หลังจากที่นักเรียนอายุครบ สิบห้า ปี ด้านที่ สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สามจุดหนึ่ง ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ มีเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยโรงเรียนบ้านนาดินดำจะมีการประชุมผู้ปกครองอย่างน้อยปีละสองครั้ง มีการติดต่อประสานงานกัน จากการมารับส่งนักเรียน ทางโทรศัพท์แอปพลิเคชัน ไลน์ และ Facebook เพจโรงเรียนและเสียงตามสายประจำหมู่บ้าน โดยผ่านผู้นำชุมชน สามจุดสอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุนป้องกันช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียน ร่วมกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ชุมชนร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัยเทศบาลนาดินดำจัดสรรงบประมาณให้ทุกปีเพื่อจัดทำโครงการต่างๆ เครือข่ายศิษย์เก่าบริจาคทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนทุกเดือน บริษัท ที โอ เอ บริจาคสีเพื่อทาอาคาร โรงโม่หิน ไจแอนท์ร็อก บริจาคหินคลุกเพื่อทำสนามเปตอง สถานีตำรวจภูธรตำบลนาดินดำ ส่งครูแดเพื่อให้ความรู้กับนักเรียน สามจุดสาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
กรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจตำบลนาดินดำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเจริญสุข พระภิกษุและองค์กรต่างๆ ร่วมเป็นกรรมการปรึกษาหารือ หรือเสนอแนะเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ด้านที่ สี่ การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัย สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน เช่น การอบรมการใช้งานระบบสารสนเทศเพื่อคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาค อบรมหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้หน้าที่พลเมืองดิจิทัล อบรมการดูแลนักเรียนที่มีกลุ่มเสี่ยงเรื่องอารมณ์ อบรมโครงการโรงเรียนปลอดภัยในประเทศไทย และคณะครูร่วมศึกษาดูงานการดำเนินงานโรงเรียนปลอดภัยที่โรงเรียนบ้านนาศรีสลากกินแบ่งสงเคราะห์ ห้าสิบเก้า สี่จุดสอง การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน อย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตาม การดำเนินงาน และสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินงานภายใน จากครูผู้รับผิดชอบโครงการ และผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับการนิเทศภายนอกจากรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง สี่จุดสาม การประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน จากการดำเนินงาน บทสรุปสุดท้ายคือ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม รางวัลการคัดเลือกโรงเรียนปลอดขยะ รางวัลการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเหรียญเงิน ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมสร้างสำนึกพลเมือง Project Citizen รางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น รางวัลการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง รางวัลระดับดี การคัดเลือกโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียน แด ประเทศไทย นักเรียนเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการในโครงการ วัยเรียน วัยใส รู้ทันภัย ใส่ใจเพศศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลการประกวดแผนธุรกิจ The Young Entrepreneur สองพันยี่สิบสาม ภายใต้โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ระดับเหรียญเงิน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลดี ระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนทำดีถวายในหลวง รางวัลเสมา ปปส ประเภท ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านที่ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ห้าจุดหนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน จากการดำเนินงาน ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง เอาใจใส่ด้านการเรียนมากขึ้น นักเรียนมีจิตสาธารณะ มีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต รวมถึงเข้าใจเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล และระหว่างวัย ห้าจุดสอง นักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย จากการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านนาดินดำ สามารถดูแลช่วยเหลือตนเอง ป้องกัน และแก้ไขปัญหาต่างๆได้ จนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม สมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้รับการยอมรับในระดับต่างๆ ห้าจุดสาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนบ้านนาดินดำ ได้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จนเกิดเป็นวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ที่ส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จ และเกิดประสิทธิภาพ คือ โครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัล ระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการสร้างสำนึกพลเมือง Project Citizen รางวัล ชนะเลิศ ระดับดีเยี่ยม กิจกรรมสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ภายใต้หัวข้อ การต่อต้านการทุจริต ระดับประถมศึกษา รางวัลการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับยอดเยี่ยม ประเภท สถานศึกษาขนาดกลาง รางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน ผู้บริหารได้รับรางวัลดังนี้ รางวัล ครูดีศรีเมืองเลย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลดีระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ภายใต้โครงงานสร้างวินัยโรงเรียนด้วยคุณธรรม รางวัล ครุชน คนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ครูได้รับรางวัล ดังนี้ นางสมบัติ สุจันศรี รางวัล ครุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ อันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการประกวดการขับร้องเพลงลูกทุ่ง ระดับชั้นม หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ นางกัญญลักษณ์ ตันติศรีปรีชา นางสุกัญญาชาภักดี ครูที่ปรึกษา รางวัล การประกวดแผนธุรกิจ The Young Entrepreneur สองพันยี่สิบสาม ภายใต้โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ระดับเหรียญเงิน นายณัฐีธรเหล่าโสด รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการประกวดการร้องเพลงสากล งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายวสันต์รักคบ นางสิริขวัญ ดวงพุนสา รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ครูผู้สอนนักเรียน กิจกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา